อันนี้จริงๆมันเป็นเทพกุญชร แล้วก็เรียกอีกอย่างหนึ่งก็ทับทิมสี
อืม
ค่ะทุกคนค่ะ
มี มีรถเก็บขยะมาจัดเก็บบ่อยบ่อยเอ่อขึ้นไหมครับ
บ่อยขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ น่าจะอาทิตย์ละเที่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
แต่ว่าไวขึ้น
อ๋อไวขึ้น
บ่อยขึ้นค่ะ
ไม่ไม่มีขยะตกค้างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืมต่างจากต่างจากของเมื่อก่อนเยอะเลย อืมคือตอนนี้ก็ชุมชุมชนของเราก็ดูแบบสะอาดมากขึ้น
ค่ะ ก็เมื่อก่อนมันจะมีน้ำเหม็นๆใช่ไหมทุกวันนี้มันก็ไม่มีน้ำเหม็นแล้ว
อืม ครับ
เมื่อก่อนน้ำขยะมันจะหยดลงพื้นเพราะว่านานๆทีมาเก็บมันก็จะเน่าเยอะสะสมเยอะกองข้างๆตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครับ อืม ครับอืม อยากอยากจะกล่าวขอบคุณทางนายกหรือว่า สมาชิกที่มาทำอย่างนี้อย่างยังไงบ้างฮะ
ก็ ที่ร้องเรียนไปก็โอเคพัฒนาขึ้นก็ขอบคุณสำหรับเออบางทีเรามองไปแล้วมันไม่โอเคอย่างเงี้ยทุกวันนี้โอเคขึ้นแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น
อ๋อแล้ว แล้วยิ่งบ้านพี่นี่อยู่ใกล้กับ ถังขยะเลย
ใช่
อืมกลิ่นก็มาตลอดลมพัดอย่างนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
โอเค เขามาจัดเก็บบ่อยขึ้นไหมหรือต่างจากเมื่อก่อนเยอะไหมครับ
อืมก็มาเก็บก็ก็ดีอยู่นะ
อือฮึ อืมหลังหลังจากที่เปลี่ยนนายกใหม่เนี่ยนะครับ
จ้ะ
อ๋อแล้วอยากให้ทางเทศบาลเขาแก้ไขยังไงบ้างฮะ
โอ้ ไม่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 มีความคิดตรงนี้เลยอ่ะ <laughs> ก็โอเคนะ
อ๋อ เรื่องการจัดเก็บขยะอะไรเงี้ยนะ
อืมแล้วก็ไม่เหม็นเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ อืม
เลย
อ๋อ
ซึ่งก็คงเอาไว้หลายวันนะเนาะ
ครับ คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเหม็นละไม่ค่อยเหม็นไม่ค่อยมีหนอน
อ๋อ อืมตอนนี้ก็คือขยะสะอาดมากขึ้น
อ่ะดูดีขึ้น
อืมอันนี้ก็ตรงข้ามกับ ถังขยะเลย
นะใช่
ร้านก็ตรงข้ามกับถังขยะเลย
ใช่
อืม อ๋อครับ
จ้ะ
อืม ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ดีกว่าเก่าจ้ะ
เยอะเยอะ เยอะไหมครับ
ก็คือเขาไม่ตกค้างเหมือนอาทิตย์สองอาทิตย์มาเงี้ย
อ๋อ
เขาก็หารถมา เก็บนั่นอยู่
ครับ
อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้ง
อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามาเก็บเก็บเก็บบ่อยขึ้นไหม
บ่อยขึ้นจ้ะ
อืม
เหมือนกับว่าไม่มีตกค้าง
อ๋อไม่มีขยะ
ใช่
ตกค้างในชุมชนเลย
ใช่
อืมแล้วอยากให้เทศบาลเขามาแก้ไขหรือว่ากล่าวขอบคุณทางเทศบาลยังไงบ้างฮะ
อืมก็ก็ดีขึ้นนะ
อือฮึ
ถ้าเขาทำแบบนี้ก็ดีขึ้น
ครับ
จ้ะ
อืม
ครับ ก็เริ่มทำแต่แถลงนโยบายเสร็จว่าปัญหาขยะตกค้างเนี่ย มันมีปริมาณสะสมมา มากนะครับในเขตเทศบาลเมืองท่าโขลง เราก็ถือโอกาสนะครับ วันที่เราเริ่มทำงานเนี่ยก็วางแผนนะครับทั้งในเรื่องบุคลากร เกี่ยวกับเรื่องรถขยะที่มีอยู่พนักงานที่มีอยู่เนี่ยก็มาบูรณาร่วมกันรวมทั้ง ขอความร่วมมือจากสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าโขลงเนี่ย นะครับที่ได้รับเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนมา ให้คอยดูแลตรวจสอบให้กำลังใจนะครับ ซอยไหนที่มีขยะตกค้างนะครับก็ประสานรถขยะที่ดูแลในพื้นที่นั้นนะเอามาบูรณาร่วมกันเก็บขยะ ให้ ให้ขยะที่ตกค้างเนี่ยหมดไปพอหมดไปเสร็จเนี่ยเราก็มาเริ่ม เริ่มกันใหม่ว่าหลังจากที่ขยะตกค้างหมดไปทุกซอยในเขตเทศบาลเนี่ย ก็มาจัด เรื่องรถที่จะไปดูแลนะครับว่าจะมีปริมาณการเก็บเยอะมากน้อยแค่ไหนก็จะมาวางแผนต่อไปนะครับเพื่อเฉลี่ยให้รถที่จัดเก็บเนี่ยมีปริมาณที่พอสมควรสามารถที่ จะจัดเก็บให้ทันโดยที่จะไม่ไม่ให้มีขยะตกค้างในพื้นที่เลย ซึ่งกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็อยู่ในระยะที่ประเมินผลผมคิดว่า ในเวลาอีกไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ย ขยะตกค้างเนี่ยของเราก็จะหมดไปในที่สุด